สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วล่ะครับ เอื้องสายหลวงฟิลิปปินส์หรือเรียกว่าโอโนมานูเนี่ยนะครับเป็นเอื้องสายหลวงที่จะบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะบานประมาณสักปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าในอากาศของประเทศไทย การปลูกแต่ละแห่งแต่ละที่ก็จะบานไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชมมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการปลูกเลี้ยงโรงเรือนด้วยนะครับ แล้วก็ปริมาณฝนอากาศหนาวด้วย ปีนี้เนี่ยอากาศในประเทศไทยเนี่ยมันร้อนหนาว มันหนาวบ่อยหนาวถี่ <laughs> หนาวแล้วก็ร้อนแล้วก็หยุดแล้วก็หนาวนะครับ ทำ ทำให้ปีนี้เอื้องสายโอโนมานูเนี่ยท่านผู้ชมมันออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ ขนาดปลูกเลี้ยงในที่เดียวกันเนี่ยนะครับ ในฟาร์มเดียวกันเนี่ยจะออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเอื้องสายหลวงฟิลิปปินส์โอโนมานู ซึ่งมันจะออกดอกสีชมพูออกไปทางม่วงนะครับท่านผู้ชม ข้อเด่นก็คือสายมันยาวสายมันใหญ่ดอกใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงกลีบดอกเป็นกำมะหยี่ สีม่วงนะครับ ชมพูอ่อนนะครับ ก็ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยทีเดียว อันนี้ผมถ่ายที่ร้านอาหารป่าของคุณสมหมายสมมูลนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ ก็คุณสมหมายก็เล่าให้ฟังว่าก็ไปเอาไอ้พันธุ์เอื้องสายหลวงโอโนมานูนี่นี่แหละมาจากของหมวดลุงนะครับ แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์เนี่ยมันก็ขยายด้วยตะเกียงนะครับ แล้วก็ปลูกเลียนแบบหมวดลุงนะครับ คือใช้ขี้วัวเป็นส่วนผสมในการปลูกนะครับ ใช้ขี้วัว ใช้กาบมะพร้าวสับ แช่น้ำ ใช้ใบจามจุรีหรือใบก้ามปูครับ ทั้งสามอย่างเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็ใส่ตะกร้า ตะกร้าพัดลม หน้ากากพัดลมเก่าที่ใช้แล้ว แล้วก็เอาเอื้องสายโอโนมานูเนี่ย เอาตะเกียงมันเนี่ยนะครับ แล้วก็มาแซมแซมแซมไว้ แล้วก็เนี่ยใช้แดดรำไร ใช้เทวดาเลี้ยงรดน้ำรดปุ๋ยก็บอกปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย ก็เลี้ยงมาช่วงหน้าฝนมันก็จะงอกออกมาแล้วก็ยาวออกมาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อพอหมดฝนแล้วนี่ก็คุณสมหมายบอกว่าก็ต้องพยายามที่จะให้มัน ถ้าจะให้ดีต้องงดน้ำเลย ถ้างดน้ำไม่ได้คุณสมหมายก็บอกว่าคุณเอาสมหมายเอาตะไคร้มาตัดใบมันทิ้งเลยนะครับ <laughs> ช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ย มกราเนี่ยคุณสมหมายบอกมันไม่ยอมใบร่วงนะครับ ก็เอากรรไกรนี่แหละมาตัดใบทิ้งไปเลย ให้มันเหลือแต่สายเปล่าๆเปลือยๆ เพื่อบังคับให้มันออกดอกท่านผู้ชม ถ้ามันจะออกดอกได้เนี่ยมันจะต้องมีความแล้งนะครับ ต้องงดน้ำนะครับ ถ้าไม่งดน้ำมันจะไม่ค่อยออกดอกครับท่านผู้ชมเนี่ยจะให้มันเหลือแต่สายเปลือยๆ นี่ขนาดบังคับตัดใบมันแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็ยังออกดอกไม่พร้อมกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเอื้องสาย หลวงสายยาวคุณสมหมายเนี่ยเขาจะเลี้ยงได้ดีทีเดียวนะครับ ยาวประมาณเมตรกว่านะครับมาแต่ละสายนี่จะยาวเมตรกว่า ใส่ตะกร้าห้อยระโยงระยางไว้ที่ร้านอาหาร เมื่อแขกเรือมากินร้านอาหารป่าอันรสชาติแสนอร่อยแล้วเนี่ยก็จะได้กลิ่นโอโน่ส่วนนี่ในตะกร้านี้เขาก็จะปลูกไอ้ส่วนผสมนะมีถ่านมี กับมะพร้าวมีใบก้ามปูก็คือปลูกไอยเลศไว้นะครับนี่มาดูเอื้องสายโอโนมานูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะไปถ่ายที่คุณสมัยเขาปลูกทำเป็นตะกร้าแบบนี้นะฮะข้างในส่วนผสมเอาตะเกียงมาวางวางไว้นะใบก้ามปูเป็นหลักขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวแห้งแล้วก็กับมะพร้าวสับนะเอามาใส่ในตะกร้าพัดลมแล้วก็เอาไอ้ตะข่ายพลาสติกเนี่ยมาล้อมๆไว้ไม่ให้เอ่อเนี่ย ปลูกไว้เป็นตะกร้าตะกร้าคุณสมัยเขาบอกว่าถ้าจะซื้อแต่ตะกร้าแบบนี้เขาก็ขายนะครับแต่ว่าต้องมาเอาเองเพราะว่ามันส่งยาก <laughs> มันส่งมันส่งยากนะครับต้องมาเอาเองเอาเป็นว่ามากินร้านอาหารป่าที่หน้าบริษัท ซี เอส เอส Cholburi Special Steel นะฮะ ที่อำเภอศรีราชาตำบลหนองขามเนี่ยนะครับก็จะ ร้านอาหารป่าของคุณสมหมายก็ขายอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วก็มีเอื้องสายโอโน่ให้ได้ชมกันนะครับมีช้างด้วยนะครับนี่ครับผมก็ถ่ายรูป action เนี่ยเนี่ย ดูสายมันยาวนะฮะ <coughs> เทียบกับตัวผมแล้ว <coughs> ตัวผมนี่เล็กไปเลยนะครับสายมันยาวมากนะครับถ้าเลี้ยงดีๆสายมันจะยาว สำหรับท่านที่อยากได้พันธุ์เอาไปปลูกผมก็มีพันธุ์แบ่งขายนะครับตอนนี้ก็เตรียมออกดอกแล้วละครับสายเปลือยๆแบบนี้
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านอยากได้ก็นี่ครับผมก็มีจำหน่ายนะติดขอนไม้อยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับ ขอนหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเปล่าเปลือยแล้วล่ะครับแต่ว่ามีดอกตุ่มๆออกมาเนี่ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะออกตะเกียงมาบางส่วนแล้วก็ออกดอกมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะออกหน่อใหม่มาที่โคนนะฮะ อ่า ก็เอาไปแนบกับต้นไม้เอาไปปลูกกับต้นไม้ นะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท add ไลน์เข้ามานะครับ นี่ อ่า ส่วนใหญ่จะเริ่ม จะเริ่ม มีดอกติมๆ แทงเนี่ยฮะ นี่ ตามข้อนะครับส่งไปตอนนี้ครับท่านผู้ชมก็จะสะดวกเพราะว่ามันยังดอกมันยังไม่ใหญ่มาก นะ เนี่ยไปบานที่บ้านท่านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท add ไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้าครับ ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่โอโน่ครับ
เอื้องสายโอโน่เนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่ สกุลหวายต้องการเครื่องปลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเกาะต้นไม้ก็ได้นะครับถ้าท่านเอาไปตอนนี้ก็คือเอาไปแขวนไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแต่เมื่อดอกมันโรยแล้วเนี่ยก็ต้องลอกออกจากขอนแล้วก็เอาไปมัดกับต้นไม้อันที่วิธีที่หนึ่งนะครับลอกออกจากขอนไม้ที่ติดไปเนี่ยเอาไปมัดกับต้นไม้นะครับ หรือจะแขวนอยู่กับขอนไม้แบบนี้มันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตในปีต่อไปเท่าไหร่ท่านผู้ชมท่านต้องลอกออกแล้วก็นำเอามาใส่ตะกร้าตะกร้าพลาสติกหรือตะกร้าพัดลมหรือตะกร้าไม้สักก็ได้นะครับแต่ว่าต้องใส่เครื่องปลูกเข้าไปเครื่องปลูกที่ต้องใส่เข้าไปก็คืออย่างที่บอกแล้วนะครับกาบมะพร้าวสับขี้วัวแห้งแช่น้ำนะครับใบก้ามปูเนี่ยสามแล้วก็ถ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็สี่อย่างนะครับขี้วัวแห้งใบก้ามปูถ่านกับมะพร้าวสับนะครับเอามาคลุกเคล้าเข้าไปแช่น้ำแล้วก็เอาใส่ใส่ลงไปแล้วก็เอาเอื้องสายไอ้ไอ้ตอโอโนมานูเนี่ยนะครับปลูกมันลงไปนะครับท่านผู้ชมแล้วปีต่อไปเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมันก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วเมื่อหมดฝนแล้วมันก็จะทิ้งใบแล้วก็ออกดอกในปี สองพัน กุมภาสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบโน่นปีเลือกตั้งโน่นนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าซื้อขอนไปตอนนี้จะไปออกดอกปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพราะว่าปีปีเออปีหกเก้าสิเออผมพูดผิดนะฮะต้องเออ ปีหกเก้านะไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าปีนี้มันหกแปดเอาเป็นว่าลืมวันลืมปืนลืมคืนเลยเพราะฉะนั้นเราปลูกกล้วยไม้เนี่ยก็ต้องแต่ตั้งตารอเนี่ยฮะมันจะงอกออกมาใหม่ตะเกียงใหม่เมื่อดอกมันบานตะเกียงใหม่มันจะงอกออกมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยสายมันจะยาวออกมาเรื่อยๆนะครับนี่แล้วสายหนึ่งเนี่ยมันจะออกดอกแค่ครั้งเดียวครับท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าตาไหนข้อไหนไม่ได้ไม่ได้ออกดอกเนี่ยมันจะงอกเป็นตะเกียงขึ้นมาก็ตัดเอาตะเกียงเนี่ยเอาไปขยายพันธุ์ต่อถ้าไม่ตัดเอาตะเกียงไปขยายพันธุ์ต่อมันจะแห้งตายคานะเนี่ยฮะหน่อใหม่เนี่ยให้เห็นไหมครับท่านผู้ชมเมื่อมันเอ่อ ดอกมันบานแล้วเนี่ยมันจะงอกหน่อใหม่ไอ้หน่อใหม่นี่นะครับมันจะเอ่อ ยืดสายลงมาแล้วก็ไปออกดอกนะกุมภาหกเก้านะฮะไม่ใช่เจ็ดศูนย์นะครับพูดผิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งลาวครับสายน้ำผึ้งลาวก็จะสีแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่มีขายนะครับบานไม่ค่อยทนสายโอโนมานูนี่จะเลี้ยงง่ายกว่าสายน้ำผึ้งลาวมันจะมีสายสายหลวงใต้สายน้ำผึ้งลาวสายน้ำผึ้งไทย เอื้องสายโอโน่จะเป็นเอื้องสายในตระกูลเอื้องสายจะมีเยอะมากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันก็เอ่อแต่จุดจุดข้อสำคัญก็คือต้องถ้าอยากจะได้ดอกก็คือต้องงดน้ำนะครับในช่วงตั้งแต่ธันวามกรากุมภานี้ต้องงดน้ำไปเลยไม่ต้องกลัวมันตายนะครับมันจะเป็นธรรมชาติของมันที่มันต้องทิ้งใบเหมือนต้นคูนต้นทองกวาวต้นพยอมเนี่ยนะครับถ้าไม่งดน้ำถ้าไม่อดน้ำมันจะไม่ค่อยมีดอกครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณสมหมายสมมูลเจ้าของนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ผมยืนอยู่หน้าบริษัท C ซี เอส เอส นะครับ C ก็ Cholburi เอส เอส ก็เอ่อ Special Steel นะ Cholburi Special Steel ก็อำเภอศรีราชาล่ะครับ ตรงบริเวณหน้าบริษัท ซี เอส เอส เนี่ย ก็ที่ผมต้องบอกพิกัดเพราะว่ามีร้านอาหารป่าอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อร้านอาหารป่า ร้านอาหารตามสั่ง ก็ชื่อร้านอาหารป่าล่ะครับ แต่ว่าพิเศษก็คือที่ร้านอาหารป่าแห่งนี้มันจะมีกล้วยไม้สวย แล้วก็อาหารอร่อยนี่ เจ้าของเขาชื่อคุณสมหมายสมมูล เอ่อ เขาปลูกโอโน่ไว้เยอะมากเลย สวยมากนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมากินอาหารป่า แล้วก็เอ่อมาชมกล้วยไม้เขาด้วยนะครับ กล้วยไม้เขาสวย โดยเฉพาะโอโน่ ปีนี้โอโน่มันบานช่วงนี้ครับท่านผู้ชม มันเป็นเอื้องสายที่เอ่อบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วมันก็เป็นเอื้องสายฟิลิปปินส์นะครับท่านผู้ชม มันสีชมพูอ่อนแล้วมันก็หอมมาก คือข้อสำคัญนี่ ร้านอาหารป่า นี่ผมมาช่วงบ่ายๆนะ เพราะว่าให้คนมันจางๆหน่อยนะครับ จะได้คุยกับเจ้าของร้านได้ ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามาช่วงเที่ยงนี่คนเต็มเลย อาหารก็อร่อย นี่ไงครับ นี่นะจะเจอเจ้าของร้านครับ
สวัสดี
คุณสมหมาย
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้อาหารขายดี ผมแอบมากินอาหารแล้วนี่ <laughs> เอ่อจะให้คุณสมหมายพาดูกล้วยไม้หน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ
อ่ะ โอ้ตอนนี้โอโน่กำลังบานเลยใช่ไหม
ครับผมครับผมช่วงนี้กำลังปีนี้มาไม่ค่อยจะพร้อมกันครับเพราะปีที่แล้วทุกปีนี่อากาศมันมันปกติปีนี้รู้สึกว่าอากาศมันจะร้อนแล้วก็มาหนาวแล้วอะไร
โอ้ อ๋อร้อนๆหนาวๆ
ครับก็เลยออกไม่พร้อมกัน
อ่า ออกไม่พร้อมกันแต่ว่ามันก็สวยอยู่นะ
มันครับ มัน ใช่มันก็มีช่วงอันนี้คือออกมันจะมีถึงสามรุ่นแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
นี่ตอนนี้ก็คือว่ารุ่นหลังเนี่ยรุ่นหลังรุ่นหลังนี่เพิ่งจะรุ่นหลังเพิ่งจะกำลังจะออกเนี่ยครับ
อืมโหดอกมันใหญ่มากเลยเนาะ
นี่ครับ ครับ รุ่นหลังเพิ่งจะออก
อ๋อแต่ว่ามันออกไม่พร้อมกันนี่เต็มเลยนี่
ใช่แต่แต่มันก็ออกทุกสายครับออกทุกสาย
ออกทุกสาย
ใช่ออกทุกสายเนี่ยบางสายแบบว่าเพิ่งที่เขานั่นๆเขาเพิ่งแต่มันออกเต็มสายนะ
อืม
ออกเต็มสายพูดถึงเนี่ย
อืม
ออกเต็มสายครับแต่มันไม่พร้อมกันมันเสียอยู่ตรงที่ปีนี้ออกไม่พร้อมกันครับ
อ๋อโหเป็นตะกร้ายาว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 ออกมาหมดเลย
ครับ อันนี้แบบเป็นกระจาด
เป็นกระจาดกระจาดพัดลม
พัดลม ครับผม
ทำยังไงข้างบนนั้นใช้อะไรใส่ไว้ปูข้างบน
อ๋อพัดข้างบนมันก็จะมีถ่านมีไอ้พวกใบกัมปูแล้วก็ขี้วัวแห้ง
อืม อ๋อ
ครับผมส่วนผสมแล้วก็
นะสามสี่อย่างโอ้ยืนอยู่ ยืนอยู่ไกลๆนี่ก็หอมมากเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ไอ้อะไรอะไอ้มันจะมีพวกอันนั้นเราก็ใส่เหมือนกันไอ้กาบมะพร้าวเนี่ยมันก็เหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเหมือนเหมือนกันอายเลศอายเลศปีที่แล้วนี่ก็เคยถ่ายไอ้คลิปไปลงไปอยู่ครับเนี่ย
อ๋ออ๋อ โอ้ก็งามดีนะ
มันก็จะมีครับ
อืม
ปีปีนี้คงจะได้ชมดอกละเพราะอันนี้เพิ่งเอามาเลี้ยงปีที่แล้วอ่ะ
อายเลศนี่จะออกหน้าฝนนะ
ครับ ครับครับ
อืมสรุปก็คือสวยมากโอ้โหสวยจริงๆงั้นท่านผู้ชมถ้าอยากสนใจนะมาซื้ออายเลศเป็นตะกร้าตะกร้าแบบนี้นะที่คุณสมหมายเขาปลูกไว้แล้วนะทำทำขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้ขายตอนนี้โชว์อยู่ ครับตอนนี้โชว์อยู่ใครจะซื้อก็ได้แต่แต่ต้องมาเอาเองนะ
ถือมาเอาเอง
เพราะใช่เพราะมันส่งไปไม่ได้มันเป็นกระจาดใครใครสนใจก็มามามาเอาได้มาเที่ยวมาดูชม
เนี่ย นี่นี่ยังตะกร้าแบบนี้นี่เอ๊ะปีนี้มันยังไม่ออกดอก
เอออันนี้มันเป็นของไอ้สายหลวงลาวครับ
อ๋อสายหลวงลาว
เอออันนี้อันนี้คือสายหลวงลาว
อ
ตอนืตอนออกมาตอนเขาท้องป่ามานะโอ้โหเขาจะออกอลังการมากแต่
ม อืม
มาอยู่กับเราอะถ้าออกแบบนั้นถือว่าเลี้ยงได้เก่งมาก จะออกอยู่ประมาณเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกำลังจะแตกครับ
อืม อ๋อเป็นสายหลวงลาว
ครับ อันนี้สายหลวงลาว
ส่วนโอโน่นี่มันสายหลวงฟิลิปปินส์เนาะ
ของหลวงลาว ใช่ฟิลิปปินส์ของป่าสายพันธุ์หมดรุ่งนั่นแหละ
อืม อ๋อของสายพันธุ์หมวดลุ่งเนาะ
ใช่ใช่ของสายพันธุ์หมดรุ่งดอกใหญ่หอม
โอ้ดอกใหญ่หอมสวยงามมากหอมหอม
และและอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ออกดอกพอถึงปีมาไอเดือนเดือน
อืม กุมภา
ไม่ใช่เดือนไอ้ กุมภาเนี่ยได้ได้ดูแน่ๆได้ดูได้ชมแน่นอน
อ่า เพียงแต่ว่าปีนี้มันออกไม่ตรงกัน
ใช่เพราะแต่ว่าปีนี้มันออกไม่พร้อมกันถ้าพร้อมกันจะอลังการมากเลย
อืม โอ้แต่ดอกใหญ่มากเนาะ
ครับดอกใหญ่ครับเนี่ยดู เป็นฝ่ามือเลยเท่าฝ่ามือเลยถ้าคนนั้นนั่งกันเห็นป่ะดอกเต็มฝ่ามือเลยนะ
อ๋อ อ๋อ โอ้หอมมากเลยหอมอ่ะ
ใช่หอมกลิ่นหอมมาก
หอมบานเป็นเดือนๆเลยเนาะเออถ้าไม่โดนฝนจะยิ่ง
ใช่ โอ้โห
โรยช้า
พอดีวันนั้นโดนฝนตกแรงมากเลยโอ้โหสองสามชั่วโมงอะ
อืมครับครับครับโอเคมาทานอาหารป่ากันนะที่ร้านเนี่ยชื่อร้านอะไรเนี่ยร้านอาหารป่าอาหารตามสั่งอยู่หน้าบริษัทอะไรนะ
ครับ ร้าน อ่า
เอส เอส
ซี เอสเอส
ซี เอส เอส Steel อร่อยมากขอบคุณมากคุณสมหมายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่ดูมาจนจบครับ สวัสดีครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า เอาพันธุ์เอื้องสายโอโนมานูหอมแล้วก็หวานเนี่ยนะครับ คือหวานคือสีมันหวานไง เอาไปปลูกประดับบ้านปลูกง่ายครับ เพียงแต่รู้วิธีปลูกให้ดีเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ชมกล้วยไม้ มันจะซื่อสัตย์มากทุกปีมันบานแน่นอนครับ บางคนบอกเลี้ยงกล้วยไม้ไม่เป็นมันไม่ออกดอก ถ้าเลี้ยงเอื้องสายโอโนมานูเพียงแต่ว่าช่วงหมดฝนให้มันงดน้ำมันออกดอกแน่นอนครับ
สุด ที่รัก ฉันชื่นใจนักได้เอ่ยคำนี้ เป็นทั้งความสุขชื่นใจใยดี เชื่อมชีวิตสองเราเข้าสนิทกัน ฉันอยู่ในอ้อมกอดเธอ สุขเสมอดังล่องลอยอยู่บนสวรรค์ ไม่อิจฉาและริษยาใครๆทั้งนั้น เพราะความรักมัน ใจจึงบริสุทธิ์โอ้สุดที่รักเอ่ย ลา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  ลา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